สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวแบบด่วนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังตัดสินใจสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือจอพับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า ในตลาดมือถือจอพับตอนนี้เนี่ย หลายยี่ห้อนะครับ การแข่งขันค่อนข้างเยอะมากนะตอนนี้ ในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าตอนนี้ จอพับน่าจะเป็นมิติใหม่ของการใช้งานโทรศัพท์มือถือในอนาคตแน่เลยนะ ปีหน้าผมว่าน่าจะเยอะนะ ปีนี้คงเห็นกับที่ชัดๆกันตอนนี้เลยเนี่ย ตัวที่เพิ่งเปิดล่าสุดก็จะเป็น Honor Magic V ห้า นะครับ ยูทูบเบอร์หลายคนก็รีวิวกันไปแล้ว ซึ่ง ส่วนตัวผมบอกก่อน ผมกับคุณปรเมียจับไปคนละเครื่องนะครับ สีที่เอาไปก็คือ Ivory White นะครับ มีเหตุผลนะว่าทำไมถึงเอาสีว่า Ivory White นะครับ เนื่องจากว่ามัน มีความแข็งแรงมากกว่าวัสดุตัวอื่นที่ เป็นสีอื่นอย่างดาว ตัวดาวดอนโกอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระจก นะครับ สีที่เป็น Redick Redick Brown ตัวนั้นก็จะออกเป็นแดงๆหน่อยนะครับ แดงๆน้ำตาลน้ำตาล อันนั้นก็จะเป็นวีแกน ความแข็งแรงของตัว Ivory White มันจะแข็งแรงกว่า เพราะว่าเป็นพวกวัสดุคอมโพสิตเส้นใยไฟเบอร์ที่อยู่ในชุดนักบินอวกาศ มีความแข็งแรงมากนะครับ บอกก่อน ก็เลยเลือกสี Ivory White นะ มันก็เป็นข้อได้เปรียบที่ได้สีที่บางได้เป็นตัวที่บางที่สุด ทีนี้ผมกำลังจะพูดแบบนี้ครับ ว่าในตลาดตอนนี้เอาจริงๆอ่ะมันมีเจ้าตลาดนะ อย่าง Samsung Z Fold เจ็ด นะครับ ที่เขาขายกันมาก่อนหน้านี้ที่โชว์ความบางแบบโอ้โหโคตรบาง ซึ่งยอมรับบางจริง ไม่เถียงบางจริงนะครับ แล้วก็มีเอ่อ vivo X เอ่ออะไรวะ X X Fold ห้า เออเดี๋ยวเพิ่งผมก็ไปลองมาแล้วนะ ซึ่งผมบอกเลยนะ ผมตัด vivo X Fold ห้า ทิ้งแน่นอน เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวรองนะครับ เป็น Snapdragon Snapdragon แปด Gen สาม ซึ่งในฝั่งของ Samsung กับใน Honor มันเป็น Snapdragon แปด Elite ซึ่งใหม่กว่า เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า vivo X สองร้อย ไม่ใช่ X สองร้อย vivo X Fold ห้า ตัดทิ้งแน่นอนนะครับ ที่สำคัญราคาขายแพงกว่า Honor อีกนะ ห้าเท่าไหร่ว่า หกหมื่น หกหมื่นนิดๆนะครับ แล้วก็ แต่เขาอาจจะมีการแบบไปโคกับพวกเลนซ้ายอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถามผมเฉยๆ ผมเฉยๆ มันเป็นแค่กลิ่นอายนะครับ คุณภาพอะไรก็ ประมาณนึงอะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับด้วยจริงๆ Honor มันเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ลูกของทางฝั่ง Huawei นะครับ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะ Huawei ตอนนี้ตัว Pura แปดสิบ Ultra เนี่ย ถือเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือที่ดีที่สุดของโลกตอนนี้ใน ในเว็บที่เขาทดสอบของ ดี เอ็กซ์ โอ Mark นะครับ ได้ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคะแนนเยอะมากนะครับ เป็นกล้องที่ดีที่สุดในตลาดโทรศัพท์มือถือตอนนี้ คิดดูดิขนาดไม่มีใครแบบไป co-engineering กับเขา แต่วันนี้หัวเว่ยเองได้เป็นที่หนึ่งของโลกนะครับสำหรับเรื่องกล้องนะ ในออนตัวหัวเว่ย Pura แปดสิบ Ultra นะครับ ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะ ไม่มี Google ยังขายกันอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ขอบอก เพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวครับว่า Honor เองก็ไม่ไก่กาแน่ๆนะครับ ทีนี้ถามว่า ทำไมผมถึงซื้อ Honor เหรอ เอาจริงๆก่อน เอ่อซัมซุงเนี่ย จริงๆ หลายคนตัดสินใจซื้อในในปีนี้เนี่ย ที่เขาซื้อกันก็คือในเรื่องของเหตุผลคือความบาง แล้วก็มีการอัปเกรดกล้อง จากเดิมที่เป็นแค่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล วันนี้เป็น สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เซนเซอร์ก็ไปเอาตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra มาใช้ ถามว่าดีไหม ดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือจากที่ผมไปเห็นเนี่ย แล้วผมรู้สึกเลยก็คือแน่นอนครับตัวเครื่องบางไม่เถียง บางถ้าถามผมนะ บางแบบไม่มีนัยยะอะไรที่จะมาแบบ ซ่อนเร้นอ่ะ Honor Magic V ห้า มันยังมีนัยยะของความบางที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ก็คือมันไม่ได้บางเท่า Samsung แหละ แต่มันจะต้องแบบมีวิธีการทำให้มันบางกว่า แปดจุดแปด มิลที่เขาพูด แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ทันทีเลยก็คืออะไรก็คือในเรื่องของ เสียงลำโพงครับ ผมว่าเสียงลำโพงแย่มากออกโทนแหลมอย่างเดียวเลยครับ เสียงทุ้มนี่ไม่ต้องจับเลยนะ และเสียงเบามากกรณีถ้าเราไปใช้งานในที่ที่แบบอีกเสียงคือทึกคือโครมเนี่ยไม่ต้องได้ยินเลยนะ ผมบอกเลยไม่ได้ยินเลย ที่สำคัญคือตำแหน่งของเราการดีไซน์ลำโพงเนี่ยเป็นการดีไซน์ตำแหน่งของลำโพงที่อยู่ในฝั่งเดียวกัน นั่นหมายความว่าเวลาที่เราพลิกเครื่อง เวลาที่เราพลิกเครื่อง มันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่เราตำแหน่งเดียวที่เราพลิกแล้วแบบจะเจอปัญหาว่าเสียงมันกลายเป็นเสียงโมโน มันจะไม่เป็นสเตอริโอไม่ได้แยกนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Honor ลำโพงมันจะแยก เบี่ยงกัน ไม่ว่าจะหมุนแนวไหนอ่ะมันจะกลายเป็นเสียงสเตอริโออยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้ผมว่า work ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย Honor มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่า ส่วนเรื่องของตัวจอถ้าถามกันจริงๆนะ ฝั่งของ Samsung มีการเปลี่ยนดีไซน์คราวนี้ในเรื่องของจอนะครับ จากเดิมที่เป็นจอแบบ ยี่สิบสองต่อเก้า มันจะออกแนวยาวมากๆ วันนี้เขาเป็นแนวจอ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ซึ่งถือว่าเป็น sizing ของการดู โทรศัพท์มือถือที่เป็นพวก bar type ที่เป็นไอเดียเป็นอุดมคติที่คนอยากจะไป เพราะ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า มันคือคอนเทนต์ของพวกวิดีโอที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในการมาคราวนี้ของ Samsung มันเลยเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ใช้ Z Fold หก นั่งนั่งมองตาปิบๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะเป็นจอยาวๆ เวลาดูคอนเทนต์มันก็ค่อนข้างอึดอัด เวลาพิมพ์เนี่ยคีย์บอร์ดบอกเลยอึดอัดแน่นอนนะครับ พอเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า มันกว้างขึ้น ส่งผลให้เวลาเรากางจอเราได้ขนาดพื้นที่จอที่มันกว้างขึ้นนะครับ กลายเป็นจอขนาด แปด นิ้ว เออ อันนี้ใหญ่จริงไม่เถียง นะครับ ส่วน Honor เป็น sizing ของ ratio อยู่ที่เรียกว่า ยี่สิบ ต่อ เก้า ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าถามผม ยี่สิบ ต่อ เก้า มันกว้างกว่าด้วยนะ กว้างกว่า Samsung นะ Samsung มันเป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า นะครับ เพียงแต่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า มันเป็น sizing ที่เป็น เป็นพวกคอนเทนต์วิดีโอจริงๆอ่ะ เวลาที่เราดูกันนะครับ ส่วน Honor เป็น ยี่สิบ ต่อ เก้า ซึ่งถ้าถามผมมันก็ต่างกันน้อยมากนะ มันได้ความกว้างอ่ะถือว่าโอเคนะครับแต่เพียงแต่ว่าจอของ Honor เองต้องยอมรับว่าเล็กกว่านะ พอกางออกมาจะเป็น เจ็ดจุดเก้าห้า นิ้ว ซึ่งนิดเดียวจริง จอนอกเนี่ย หกจุดสี่สาม นิ้วถือเป็นจอพับที่เล็กที่สุดในตลาดนะครับ แต่ก็เล็กกว่ากันแค่นิดเดียวเท่านั้น นะครับ แต่ความเล็กเนี่ยผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้ต่างกันนะ เพราะว่าอะไร Honor เนี่ยให้ peak rate ของตัวจอนะครับ สูงถึง ห้าพัน nit ซึ่งสูงมากนะ สูงมากนะ ทั้งจอในจอนอกให้ ห้าพัน nit เลยนะ ในขณะที่ Samsung ไปไม่ถึงนะครับ Samsung ไปไม่ถึงนะ บอกก่อนนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือในเรื่องของตัวจอเนี่ยใน Honor เนี่ยให้ฟังก์ชันของเวลาที่เราใช้ในที่แสงน้อยที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ ค่าการกระพริบของตัวจอเวลาใช้แสงน้อย Honor ให้มา สี่พันสามร้อย กว่าหรือ สี่พันแปดร้อย กว่าเนี่ยผมจำไม่ได้นะ โทรศัพท์มือถือที่มี พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบดีๆ เขายังแค่ประมาณ สองพัน ต้นๆเองนะ Honor นี่ซัดไป สี่พันแปดร้อย เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นหลายคนจะบอกเลยว่า Honor มองแบบใช้ในช่วงจอเวลาช่วงแสงน้อยหรือว่าเวลากลางคืนมันทำออกมาออกมาได้ดีทำให้ตาเราไม่ล้าเวลาเราดูในช่วงแสงน้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เอ ไอ ไม่ต้องพูดถึงครับ ดีพอกันแหละถ้าถามผมนะ เพราะว่ามันเป็น Snapdragon แปด Elite จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเท่าที่ผมเห็น Honor ดูเหมือนจะใช้งาน ได้ดูดีกว่านะในความเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมเห็นแบบหลายคนรีวิวทั้งที่ผมก็ยังไม่ได้จับเครื่องนะ ผมเห็นคนอื่นเขารีวิวแต่ว่าในคอนเซปต์ผมเข้าใจว่า Snapdragon แปด Elite ก็คงจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวกล้องเป็นอันนึงที่หลายคนพูดถึงก็คือมันค่อนข้างปูด อ่าต้องแลกกันครับ ซึ่งถ้าถามผมนะ คุณอยากได้กล้องดีทั้งหมด ในเทคโนโลยีปัจจุบันมันก็ปูดทั้งนั้นแหละครับ ไปดูอย่างหัวเว่ย Pura แปดสิบ Ultra เลยครับ ปูดแบบโอ้โห ไม่แปลก ถ้าถามผม อยากได้กล้องอ่ะ ถูกปะอยากได้กล้องอยากได้จอพับ อยากได้ความบาง มันก็ต้องไปปูดที่กล้อง เป็นเรื่องปกติทำใจยอมรับไป ถ้าอยากได้กล้องนะ แต่ถ้าอยากได้แบบเออบางๆ ไม่ซีเรียสเลยอ่ะไปไปซัมซุงไป แต่เอาจริงๆนะ ตอนนี้ผมผมกลัวอย่างหนึ่งคนที่ใช้ซัมซุงเพื่อนๆ feedback บอกได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็คือว่า ซัมซุงเองตอนนี้ในกลุ่มหลายๆ คนเริ่มเจอปัญหาจอแตกนะครับ มีเสียงแกร็บพอพับแล้วก็กลายเป็นจอดำไปเลย ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่เรื่องแค่เป็นแค่บอกเล่า มันมีเขาเรียกพยานแวดล้อม มันมีน้องที่ออฟฟิศผมอ่ะเพิ่งซื้อ เพิ่งซื้อนะ เพิ่งซื้อมาได้ประมาณเท่าไหร่เองเจ็ดวัน วันที่แปดเขามาหาผมแล้วพูดว่าพี่ครับ จอแตกแล้ว ผมอ้าวทำไมแตกแล้วอ่ะเขาบอกเขาพับธรรมดาเฉยๆเลย แล้วมันก็มีเสียงแกร็บ แล้วมันแตกเลย จอฝั่งหนึ่งคือมืดไปเลย พอไปเคลมกับทางซัมซุงซัมซุงเขาก็พูดว่าได้ยินเสียงแกร็บตอนพับใช่ไหม น้องผมบอกครับ <laughs> คนน่ากลัวเลย เอาจริงๆอ่ะในฝั่งซัมซุงเขาจะมีชื่อเทคโนโลยีตัวนี้นะสำหรับตัวจอด้านในเขาเรียก Ultra Thin Glass นะครับเป็นการเสริมความแข็งแรงของตัวจอด้านในนะครับเพราะว่าจอด้านในมันนิ่มเพราะมันเป็นจอพับไง แต่ในฝั่งของ Honor เขาจะใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ เสริมรองด้านในเขาไม่ได้ใช้ Ultra Thin Glass ความแข็งแรงของตัวจอจะดูจะดูได้เยอะกว่า เพราะนั้นแน่นอนครับสิ่งที่ Honor พยายาม present คืออะไรเรื่องของความแข็งแรงของการพับกลไกการพับ แม้กระทั่งตัวจอเขาก็พยายาม บอกถึงมี anti scratch นะครับการพับของ Honor เขาบอกเลยว่าพับกว่า ห้าแสน ครั้ง เยอะมากนะ ส่วน Samsung เขาบอกว่าพับ สองแสน ครั้ง อ่าซึ่ง Samsung นี่ผมว่าถ้าเพื่อนๆไปตามที่เขาแบบไลฟ์กันนะก็จะเห็นเลยว่ามีมีคนเกาหลีคนหนึ่งเขาไปพับอะสองแสนครั้งเหมือนกันไลฟ์สดเลย ถามว่าจอพังไหมสองแสนครั้งไม่พัง แต่ว่าสายแพรลำโพงขาด สองแสนครั้งนะ Honor เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาพับ ห้าแสน ครั้งได้นะหมายความว่าถ้าคุณพับวันละร้อยครั้งนะครับ พับไปได้ สิบสี่ ปีนะครับ แต่ถ้าคุณพับ สามร้อยห้าสิบ ครั้งต่อวัน คุณพับไปได้ สี่ ปี คนบ้าเลยพับ สามร้อยห้าสิบ ครั้งต่อวัน ไม่มีหรอก ผมว่าร้อยครั้งมันก็เยอะแล้วนะนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ แบตเตอรี่เนี่ยผมบอกนะ แบตเตอรี่ของทางฝั่ง Honor ให้มาที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์โคตรเยอะ vivo อ่ะโอเคให้เยอะกว่าครับ ตัว vivo X Fold ห้า เขาให้มา Blue หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้บอกก่อนว่าแบตเตอรี่จีนเนี่ยนำกว่ายี่ห้ออื่นหมดแล้วครับ มันเป็นพวกเขาเรียกซิลิคอนคาร์บอนให้ความหนาแน่นของแบตเตอรี่เนี่ยที่ที่เยอะกว่านะ เพราะฉะนั้นในฝั่งของ Honor Magic V ห้า นะครับ ที่มาขายบ้านเรา ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์แต่ถ้าขายที่จีนจะเป็น หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์หรือ หกพัน มิลลิแอมป์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำไม่ได้ว่า หกพันหนึ่ง หรือ หกพัน นะครับ น่าจะ หกพันหนึ่ง นะนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะเลย ในขณะที่ฝั่ง Samsung สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์แล้วเป็นแบตเตอรี่แบบชนิดธรรมดาแบบเดิมที่เคยใช้กันคือลิเธียมโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ผมรู้สึกโหมันสุดกว่าคืออะไรครับ ตัว Samsung เนี่ย Z Fold เจ็ด เนี่ยมันเป็นแค่มาตรฐาน ไอ พี สี่แปด นะครับ สี่แปด เองนะ สี่แปด หมายความว่าครับ เลขหน้าคือ สี่ หมายความถึงมันกันพวกฝุ่นไม่ได้นะครับ ไอ พี rating นะครับ ไอ พี สี่ เอ็กซ์ เนี่ยเขาพูดถึงของแข็งที่มีระยะห่างต่ำกว่า หนึ่งมิลลิเมตรรอดได้ครับ เพราะฉะนั้นฝุ่นมันไม่กันครับ เป็นข้อจำกัดอันนึงที่ต้องยอมรับเลยว่าไอไอตัว Samsung Z Fold เจ็ด เนี่ยมาตรฐานมันเป็น ไอ พี สี่ จริงๆนะ ส่วนตัวแปดด้านหลังนะครับ เป็นการกันน้ำนะครับ ที่อยู่ในระดับความลึก หนึ่ง เมตรครึ่งไม่เกิน สามสิบ นาที ซึ่งต้องยอมรับครับว่า ไอ พี สี่แปด เนี่ยสำหรับผมกันน้ำเนี่ยถือว่าหายห่วงไม่มีปัญหา แต่ สี่ เนี่ยน่ากลัว เพราะอะไรครับ โทรศัพท์เวลาเราใช้งานบางทีเราไปเก็บอยู่ในซองเก็บอยู่ในกระเป๋า มันมีโอกาสมีฝุ่นครับ แล้วฝุ่นนี่แหละคือตัวดีที่ทำให้กลไกการพับมีปัญหา เพราะพอฝุ่นมันเข้าไปอยู่ในกลไกการพับ พวก hinge ที่เขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ย มันจะเจอเป็นปัญหาว่ามันเหมือนกระดาษทรายครับ ขัดทุกวันเพราะทรายมันก็คือกระดาษทรายไงนะครับ ในขณะที่ Honor Magic V ห้า เนี่ยให้มาตรฐานมาเป็น ไอ พี ห้าแปด และแถมด้วย ไอ พี ห้าเก้า โหบ้าบอผมของตรง เอาเลขห้าก่อนครับ เลขห้าหมายความถึงการกันฝุ่นแล้วจริงๆ เป็นการกันฝุ่นแล้วจริงๆ แต่ไม่ได้กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างพวก ไอ พี หก ที่เราเห็นอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่บอก ไอ พี หกเจ็ด ไอ พี หกแปด อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการกันฝุ่นในระดับที่เรียกได้ว่ามีฝุ่นเล็ดลอดเข้าไปได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลดีไม่มีปัญหาหรอกครับ ตัวเลขที่น่าสนใจคือเลขด้านหลัง เลขแปดกับเลขเก้านะครับ เลขแปดเฉยๆตามผมนะครับ ก็คือกันน้ำในระดับความลึกเมตรครึ่งไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แต่เลขเก้าคือสิ่งที่ต้องยอมรับว่าบ้าพลัง หมายความว่าไง มันทนแรงดันน้ำได้ มันทนอุณหภูมิความร้อนได้ ถ้าไปดูตัวที่ Honor เขารีวิวกันเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีการรีวิวว่าเอาไปจุ่มน้ำ เอาไปแช่น้ำแข็ง เอาไปเปิดปิดฝาในน้ำ ซึ่งโอเคแหละในฝั่งของ vivo X Fold ห้า เขามีการโชว์เป็น ไอ พี อะไรนะ สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเก้า plus นะ ผมจำไม่ผิดนะ plus ของเขาก็คือแมวใหม่ก็คือไปกางในน้ำ ซึ่งซึ่งจริงๆ Honor ก็ทำเหมือนกัน อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเออแม่งเจ๋งจริง เจ๋งจริง แต่ก็มีดราม่ากันนะ ในเรื่องความบางที่เขาแข่งกันนะครับ ก็คือไอ้สี Ivory White อ่ะมันจะต้องมีการแบบถอดชุดฟิล์มออก ถอดชุดอะไรขอบข้างออกมันถึงจะได้ แปดจุดแปด มิล เออ อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะ จริงๆ ผมเฉยๆ ผมเฉยๆ เพราะว่าความบางตอนนี้ผมว่ามันก็ไม่แทบจะไม่ต่างกันแล้วนะ แทบจะไม่ต่างกันแล้วนะ ส่วนเรื่องของกล้องต้องยอมรับว่าคราวมาคราวนี้ที่เขามาใส่ในตัว Honor Magic V ห้า นะเขาให้กล้องมาสุดทุกตัวนะ ตัว Periscope ให้มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์ wide กับ Ultra Wide ให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับ เซนเซอร์อาจจะ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับเลนส์หลัก ถ้าจะไปเทียบกับพวกเจ้าตลาดที่เป็นพวก bar type เซนเซอร์หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วอาจจะเล็กกว่า แต่ก็ด้วยความที่มันเป็นจอพับต้องเข้าใจครับ มันเป็นเรื่องปกติ และแถมทำราคามา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครจองช่วงนี้ pre-order ลด เจ็ดพัน นะครับ แต่ก็ต้องเฉพาะสาขาเฉพาะร้านด้วยนะ เพราะว่า เจ็ดพัน หมายความว่าคุณต้องไปเทรด ต้องไปดูครับ แล้วก็มีส่วนลด ซึ่งผมสุดท้ายผมได้มาคุณภรรเมียเนี่ย ได้ในส่วนลด เจ็ดพัน กันไปเลย คนละคนละเครื่องเนี่ย แล้วเหลือ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ปากกา แล้วก็ได้บลูทูธคีย์บอร์ด เนื่องจากผมไปซื้อกับ dealer ของหน้าร้านนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับด้วยว่าอีกจุดหนึ่งของเครื่องจอพับ Galaxy Z Fold หก เคยมี S Pen ณ วันนี้ Galaxy Z Fold เจ็ด ไม่มี S Pen แล้วนะครับ ใครอยากได้ปากกาวันนี้ไม่มีแล้ว เพราะนั้น Honor เองก็ขิงไง ตามหาปากกาอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ Honor Magic V ห้า ใช้ปากกาได้ ปากกาเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพียงแต่ว่าเนี่ยในโปรโมชั่นที่ผมได้มาคือผมได้มาฟรี <laughs> ได้มาฟรีครับ เจ็บปวดกว่านั้นคืออะไรครับ ปากกาเนี่ยใช้ได้ทั้งจอในและจอนอก คนที่เคยใช้ ซี โฟร์ มาก่อนหน้านี้ใช้ได้แค่จอในนะครับ จอนอกใช้ไม่ได้นะครับ ใช่ไหม ใช่ ที่ผมจำได้คือจอจอนอกใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่จอใน ใน Honor Magic V ห้า จอในจอนอกใช้ได้หมด คุณภรรเมียผมลองใช้แล้วว่าความรู้สึก feeling ไม่ต่างอะไรจาก S Pen เลย เออ
เขียนกระชับกว่า
work เขียนแล้วก็มีความกระชับ มีการตอบสนองที่ดีนะครับ วางสันมือเขียนได้เหมือน S Pen เป๊ะ เออ ผมใช้ iPad อยู่เนี่ยผมบอกเลยนะ ไอ้ไอ้ปากกาบ้าบอ pencil อะไรเนี่ย
รู้ดี
วางสันมือไม่ได้เลย ต้องวางลอยๆ เหมือนเขียนพู่กัน กู ไม่ไม่ work จริง และที่สำคัญคือบอกก่อนนะครับ ไอ้ตัวปากกาของ Honor มันเป็นรีโมทคอนโทรลได้เหมือนที่ S Pen เป็นเลยครับทำได้เหมือนกันเลย เอาจริงๆ เจ็บปวดกว่านั้นอีกคืออะไรครับ ในฝั่งของ Honor Magic V ห้า เนี่ยมี ไอ อาร์ Buster ด้วยนะ ไอ อาร์ Buster คืออะไรก็คือเอาไว้ control เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นรีโมทคอนโทรลในบ้านทำได้เขาให้มาด้วยนะครับซัมซุงเมื่อก่อนก็มีแต่ตอนหลังซัมซุงก็ตัดทิ้งไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงตัดทิ้ง เออ น่าเสียดาย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีไงถูกปะนะครับ ที่สำคัญคืออะไร สเปคเนี่ยผมพูดก่อน ผมพูดต่ออีกอ่ะ มีอะไรอีกแรมใน Z Fold เจ็ด นะครับ ถ้าคุณอยากได้แรม สิบหก กิกนะครับ คุณต้องขยับ storage ขึ้นไปที่หนึ่งเทราไบต์เพราะนั้นราคาเครื่องเนี่ยมันไป โอ้โห จะแปดหมื่นอยู่แล้วอะแต่ใน Honor เขาเอาเข้ามาสเปคเดียวนะครับ ก็คือแรม สิบหกกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ storage เป็นขนาด ห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะครับ ตัว ROM เนี่ยเป็นชนิดที่เขาเรียกว่าความเร็ว ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ ส่วน ยู เอส บี port เนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่ง ก็ได้ความเร็วอยู่ประมาณ หมื่น เมกะบิต per sec ตามสไตล์เรือธงในตลาดทั่วไป แต่สิ่งที่เขาให้มาแบบจัดเต็มจริงแบบไม่กักเลยนะ คืออะไรรู้ปะ Wi-Fi Wi-Fi เจ็ด Bluetooth เวอร์ชันหก โอ้โห ใจคอไม่กักเลยนะเนี่ย เอาจัดเต็มจริงนะ อันนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ ก็ต้องยอมรับว่าค่ายจีนเนาะเขาก็จัดเต็มตลอดแหละ เพราะฉะนั้นมันมันเป็นจุดหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าในฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับ Honor Magic V ห้า นั้นทำได้แค่ สี่ เค เท่านั้นนะ ไม่ได้ถึง แปด เค นะครับ แต่จริงๆ น้อยคนอ่ะที่จะถ่าย แปด เค เอาจริงๆ ไม่ค่อยมีหรอกครับ ผมใช้อยู่ผมยังแทบจะนับครั้งได้แล้วผมจะถ่าย แปด เค อ่ะส่วนใหญ่ก็ สี่ เค ทั้งนั้น ส่วนเรื่องของการชาร์จนะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะบอกโหแบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์การชาร์จน่าจะแบบโอ้โหดุเดือดแน่ๆ สไตล์เครื่องจีนต้องคิดเยอะ ชาร์จเร็ว Honor จัดให้เลย แบบมีสาย หกสิบหก วัตต์ ไร้สายจัดไป ห้าสิบ วัตต์นะครับ คิดภาพเอาเองครับ
อย่างกับ
ซัมซุงซัมซุงมาแค่เท่าไหร่จำจำไม่ได้นะ สเปคจริงๆ ตอนนี้ซัมซุงแบบชาร์จแบบมีสายสำหรับตัว Z Fold เจ็ด มันได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า วัตต์หรือว่า สี่สิบห้า วัตต์ ถ้า สี่สิบห้า วัตต์จะเท่ากับ bar type ของพวก Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra แต่ที่แน่ๆ Wireless ไม่ใช่ ห้าสิบ วัตต์แน่นอน แต่ว่าตัว Honor Magic V ห้า ให้มา ห้าสิบ วัตต์เลย แล้วก็ให้อะแดปเตอร์มาเรียบร้อยหมดครบทุกอย่างแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ Samsung นี่คือแบบซื้อนะ ต้องซื้ออะแดปเตอร์อีกนะ Honor ให้มาเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสายชาร์จของ Honor เส้นค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าค่ายมือถือจีนเนี่ยเขาจะเน้นที่กระแสเขาจะไม่เน้นโวลต์นะครับ เพราะงั้นสายชาร์จจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็ง เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าสามารถชาร์จกับทั่วๆไปได้ที่เป็นพวก พี ดี fast charge ทั่วไปได้ แต่ว่าจะไม่ได้ หกสิบหก วัตต์นะครับ ก็ต้องเข้าใจตามนั้น เพราะว่ามาตรฐานเขาเป็นแบบนั้น เน้นที่กระแส เพราะว่าเขาต้องการจะให้เกิดความร้อนในการชาร์จเนี่ยน้อย ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเยอะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ เอ่อมือถือเดี๋ยวนี้จะต้องต้องมีพวก fast charge ไม่งั้นมันก็ไม่ work นะครับมีอะไรอีกที่ผมชอบอีกในใน Honor Magic V ห้า คือเขาให้เคสมาสวยนะครับ เคสนี่คือให้มาพร้อมกับขาตั้งนะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มพูดง่ายๆคือให้มาครบแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออะไรอีกแล้ว ทุกอย่างคือครบ แล้วก็ยังมีโหมดที่เขาเรียกว่า parallel อ่ะ เอาจริงๆ คนอาจจะหลายคนอาจจะบอกคล้ายๆกับพวก เอ่อโหมดล็อกของทางฝั่งซัมซุงเขาอ่ะเขามีโหมดซ่อนอ่ะเอออาจจะคล้ายๆกันอันนั้นผมก็ยอมรับว่ามันคล้ายกันไม่ได้ต่างกันหรอก หลายคนอาจจะไปรีวิวว่าเหมือนมีโทรศัพท์สองเครื่องในเครื่องเดียวกันของ Magic Honor Magic V ห้า ซึ่งผมเฉยๆ อันนี้ผมเฉยๆ การจะเป็นแบบนั้นแสดงว่าคุณเป็นคนมีความลับนะครับ คุณถึงทำแบบนั้น ผมไม่มี มันก็มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบสองโปรไฟล์อะถ้าถามผมเฉยๆ ยกเว้นว่าบางคนอาจจะคิดว่าเออเอาไปให้ให้ให้ลูกเล่นอะไรเงี้ยเออลูกจะได้เล่นแบบแค่แค่โปรไฟล์ที่มีอยู่แค่อย่างจำกัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะชี้ชัดว่าอะไรดีที่สุดนะ เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนผมว่ามันไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะชอบในความเป็นแบรนด์อะไรเงี้ย แต่สำหรับผมผมผมเลือกตัวนี้ Honor Magic V ห้า นะครับ คุณภรรเมียกับผมเลือกเป็นคนละเครื่องนะ แล้วก็รอรับวันที่ สามสิบ นี้นะครับ สามสิบ นี้ก็ไปรับเครื่องกัน แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวเพื่อนดูอีกทีนึง <laughs> เป็นมือถือจอพับนะครับจากนี้ก่อนหน้านี้ประมาณสักเท่าไหร่ ยี่สิบสอง ปีก่อนผมเคยใช้ซัมซุงจอพับมาก่อน <laughs> อ่าอะไรวะ วี สองร้อย เก่าไหม เออ สมัยนั้นจอแบบเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบหก สีนี่ก็คือโคตรเท่แล้วนะ กล้องไม่ต้องคิดนะครับ กล้อง สามแสน พิกเซลนี่คือแบบล้ำแล้ว ถ้าดูปัจจุบันนี่ครับ เดี๋ยวนี้กล้อง สองร้อย ล้านนะครับ ผมว่าปีหน้านะ อาจจะได้เห็นซัมซุงเอาอะไรกล้องความละเอียดที่มากกว่านั้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเซ็นเซอร์กล้องที่มีความละเอียดมากกว่า สองร้อย ล้านนะ อาจจะยังไม่มานะครับ ทั้งนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งไปถอย Xiaomi สิบห้า Ultra มานะเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วบ้าพลังอ่ะ เออ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony Lytia เก้าร้อย ตัวใหม่เลย ก็ยอมรับครับว่ามันถึงเวลาก็คงต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คงต้องระเหตุไปครับ Xiaomi สิบห้า Ultra ยังดีนะผมไปได้มาราคาพิเศษจากจากทางทูมาได้ราคาพิเศษ ไม่รู้อยู่ดีๆทำไมเขาถึงลดราคา มันทำให้ราคาตลาดปั่นป่วนไปหมดเลยนะ ยอมรับเลยว่า โอ้โห เจ็บปวดว่ะ แต่ยังดีผมไม่ได้ซื้อมาแพง ก็เดี๋ยวก็คงปล่อยต่อประมาณนั้น แล้วผมก็มาเครื่องนี้แหละ Honor Magic V ห้า ผมนะครับ ถือว่าคุ้ม เพราะว่าพอเป็นจอพับอ่ะ ผมใช้กล้องหลักถ่าย แต่ว่ามันเป็น viewfinder ที่เป็นจอพับไง แล้วก็เปิดลักษณะ flex mode ได้อะไรเงี้ย โอ้โห เจ๋งเลย ไม่ต้องมีแท็บเล็ตอ่ะ แต่มันก็ต้องมีนะพอมาใช้ตัดต่อ แต่จริงๆเดี๋ยวผมก็จะไปใช้มันนะ ให้มันตัดต่อแบบงานวิดีโอผมบางอันอะไรเงี้ยแบบด่วนๆเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยใช้ CapCut ตัดเลยก็น่าจะดีนะครับ ก็วันนี้ประมาณเนี้ยบ่นๆให้เพื่อนๆฟังครับ เพราะช่วงเวลาเนี้ยมันมันมันอยู่ในช่วงที่ pre-order เผื่อเพื่อนบางคนกำลังตัดสินใจอยู่ จะได้ไปลองคิดดูวันนี้ก็เลยถ่ายด่วนๆในห้องนอนนะ อย่าว่ากันก็คงไม่ได้ตัดคลิปอะไรที่มันแบบเป็น insert อะไรเยอะแยะ ไม่มี insert หรอกก็คงใส่เข้าไปเลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy หกสามเก้าห้า นะครับบ่นให้ฟัง สำหรับเครื่องจอพับที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ